สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผม กลับมารับชมกับช็อตเด็ดกีฬามันๆอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นช็อตเด็ดกีฬามันๆจากเกมของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ เราจะมาศึกษาในวิธีการโจมตีสไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบ นะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยสุดยอดเซียนในปัจจุบันนี้นะครับผม มาดูตัวหมากบนตำแหน่งบนกระดานก่อนนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับท่านเล่นเป็นหมากฝ่ายสีขาวนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นท่านไหนนะครับผม อาจจะเป็นนักหมากรุกทางออนไลน์ ทาง playok.com นะครับผมที่เล่นเป็นหมากฝ่ายสีแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากสีขาว นะครับมาดูตัวหมากบนกระดานนะครับ ดูจากตำแหน่งการยืนแล้วนะครับหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับอยู่ตรงพื้นที่ center นะครับ น่าจะมาจากรูปหมากม้าโยงขวานะครับผมม้าตรงนี้นะครับไปตรงโคนแล้วก็บุกขึ้นไปนะครับ ม้าที่อยู่งอสองขึ้นมากลางกระดานนะครับ แล้วก็โคนนะครับตัวนี้ส่วนนี้เม็ดนะครับ จำนวนตัวหมากเท่ากันเลยนะครับตอนนี้ แต่ว่าทางหมากอาจารย์นกกระจิบดีกว่ามากครับนี่เรือนะครับผม นี่คือเรือส่วนนี้ก็เรือนะครับ มาดูหมากฝั่งฝ่ายตรงข้ามบ้างครับ เป็นรูปหมากม้าเทียมนะครับผม แล้วก็ยังมีเบี้ยคู่นะครับที่คอยป้องกันนะครับหมากท่านอาจารย์นกกระจิบบุกขึ้นไปนะครับส่วนขุนอยู่ ตรงนี้นะครับมีกำแพงม้ากำแพงเบี้ยนะครับ มีเรือตัวนี้นะครับคอยผูกม้าไว้โคนผูกเม็ดนะครับนี่คือเม็ดนะครับเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เรือนะครับป้องกันเบี้ยริมนะครับผม ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตาเดินของหมากท่านอาจารย์นกกระจิบครับผมคือหมากฝ่ายขาวครับ นะครับ ดังนั้นขอตั้งคำถามนะครับถามพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารัก นะครับทุกท่านเลยนะครับทั้ง FC ของครูพงษ์และ FC ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับได้มาลับคมความคิดได้มาฝึกคิดกันนะครับ คำถามนะครับถามว่าถ้าหากทุกท่านเป็นหมากฝ่ายขาว ในตำแหน่งนี้ ท่านจะเดินอะไรดีครับ ผมจะให้ทุกท่านฝึกคิดกัน2นาทีครับผม จับเวลานะครับ2นาทีเริ่มฝึกคิดได้ครับ เหลือเวลาอีก1นาทีครับ หมดเวลานะครับผมหวังว่าพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับจะตั้งใจคิดนะครับผมและเก็บคำตอบไว้แล้วนะครับผม เรามาดูว่าสิ่งที่ทุกท่านฝึกคิดกัน นะครับ จะตรงกับ เฉลยจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบหรือไม่เราจะได้เห็นเทคนิคการบุก ในสไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดเซียนหมากบุกอันดับหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ เราไปดูตำแหน่งหมากบนกระดานกันเลยครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับ มองเห็นกำแพงเบี้ยของหมากแดง2ตัวนี้นะครับเป็นเบี้ยคู่ อาจารย์นกกระจิบใช้การคำนวณหมากนะครับผม ทำอย่างไรจึงจะนำม้าไปเกาะกินเบี้ยตัวนี้ม้าตัวนี้นะครับที่จะมาตานี้ ไปกินเบี้ยตัวนี้เพื่อตีรุกคาดกินเรือ นะครับจะเห็นว่า เบี้ยตัวนี้เป็นตัวขวางไม่ให้ม้านะครับมาตานี้ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบนะครับ จึงเดินในจังหวะนี้ ใช้โคนนะครับ เส้น ให้เบี้ยกิน ปาระเบิดขึ้นไป ทุกท่านพิจารณาแต้มนี้นะครับ ว่าทุกท่านเดินโคนแบบนี้หรือไม่นะครับผม นี่นะครับคือแต้มโยนเข้าทำนะครับโยนหมากเข้าทำ นะครับตามสไตล์ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ โยนโคนปาระเบิดเข้าไปให้เบี้ยกิน นะครับจะเห็นว่าโคนตัวนี้ โจมตีเบี้ยตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำลายทรงเบี้ยของหมากแดงนะครับจากเบี้ยคู่ให้เสียหาย ดังนั้นหมากฝ่ายแดงนะครับจังหวะนี้ดีที่สุดจึงตัดสินใจใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบนะครับโยกม้าตัวนี้นะครับ บุกขึ้นมาเตรียมกินเบี้ย รุกคาดกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจในจังหวะนี้เดินม้านะครับขึ้นมาผูก อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทะยานม้านะครับ ขึ้นไปไล่เรือ ยอมให้เม็ดกินนะครับ ไล่เรือและคร่อมเตรียมมาโจมตีกินเบี้ยตัวนี้ สวยงามมากๆแต้มโยนม้าเข้าไปแต้มนี้นะครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจ นำเม็ดถอยไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินม้าไล่เม็ดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เดินโคนขึ้นมาไล่เรือ ผูกเม็ดด้วยครับ จังหวะนี้เองอาจารย์นกกระจิบนะครับใช้ม้านะครับ กระโดดขึ้นไป กินเบี้ยตีรุก ปั้งเข้าไปครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจในจังหวะนี้นะครับขยับขุนหลบ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือมากินเบี้ย ทำการกดนะครับต่อขุน นะครับสามารถที่จะเปิดโจมตีอะไรได้อีกนะครับ และจังหวะนี้นะครับ หมากฝ่ายแดงคิดว่าตนเองจะรอดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ถูกม้ากินเรือ นะครับจึงหลบเรือขึ้นมาตานี้ครับ เพื่อผูกม้าไปด้วยนะครับ และจังหวะนี้เองนะครับเป็นแต้มเด็ดแต้มสุดท้ายนะครับที่ทำให้ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะ หมากฝ่ายแดงไปได้อย่างสวยงามนะครับ นั่นก็คือแต้มนี้นะครับ เปิดม้านะครับผมไปกินเม็ดตีรุก คาดกินเรือ สวยงามมากนะครับแต้มนี้มาดูว่ามีเหตุผลอะไรนะครับ เปิดม้าไปกินแล้วเรือนะครับทำการกดต่อขุนจะเห็นว่าม้าตัวนี้ขาดสิทธิ์ในการเดินนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับ ถอยโคนมากิน แล้วแต้มเด็ดแต้มสุดท้ายที่ทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับนั่นก็คือแต้มตีรุกกินเรือฟรี ปั้งเข้าไป ทุกท่านจะเห็นว่าม้ากินเรือไม่ได้ นะครับม้าขาดสิทธิ์การเดินเพราะอยู่ตากด นะครับต้องขึ้น แล้วอาจารย์นกกระจิบนะครับได้กินเรือ คู่ต่อสู้ นะครับยอมแพ้นะครับผม เกมนี้เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับ แต่อาจจะสู้กันไปอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับผมอาจารย์นกกระจิบก็มีเบี้ยจำนวนมากกว่านะครับค่อยๆใช้เรือให้เกิดประโยชน์นะครับ เก็บกินเบี้ยหมดแล้วก็ชนะไปได้นะครับผมนี่คือ ตำแหน่งหมากเด็ดนะครับตำแหน่งกีฬาหมากรุกไทยมันๆนะครับจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้แบ่งปันไว้ทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ ครูพงษ์นำมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้มารับชมได้มาศึกษากันนะครับผม หวังว่าจะสนุกนะครับมีความสุขกับการได้รับชมตำแหน่งหมากดีๆจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ถ้าหากทุกท่านนะครับผมเป็น FC ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับก็ สามารถที่จะช่วยกันสนับสนุนตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบได้นะครับซึ่งครูพงศ์ก็ช่วยท่านอาจารย์นกกระจิบจำหน่ายตำราอยู่นะครับ ตำราตอนนี้นะครับเหลืออยู่3เล่มนะครับที่ยังวางขายอยู่นะครับ ม้าขวาสู้ม้าเทียมนะครับเป็นเล่มสีเขียวนะครับ650 บาท ม้าเทียมโคนในผลตีม้าซ้ายเล่มสีน้ำเงินนะครับ650 บาท และเล่มรวมเกมการแข่งขันมีการวิเคราะห์ในตาเดินที่สำคัญนะครับ450 บาท นะครับ เหลืออยู่3เล่มนี้นะครับท่านใดที่อยากสนับสนุนท่านอาจารย์นกกระจิบเพื่อจะได้มีรายได้ไว้ใช้ในช่วงวิกฤตโควิดก็ติดต่อครูพงษ์ได้เลยนะครับผม ทาง LINE ID chesslaw1 CHESSLAW1 Arabic เขียนตัวพิมพ์เล็กนะครับติดกันหมดเลยเดี๋ยวครูพงษ์จะทิ้ง ID Line ไว้นะครับทางใต้คลิปนะครับผม แล้วแอดเข้ามาหาครูพงษ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดหมากปตทนี้ครูพงศ์ก็รับมาจำหน่ายนะครับผม นะครับชุดหมากที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพลาสติกแข็งสวยอย่างดีนะครับผม นะครับราคา650 บาทนะครับ ติดต่อครูพงษ์ได้เลยนะครับทาง Line ID Chesslaw1 เช่นเดียวกันนะครับผม นะครับถ้าอยากซื้อชุดหมากสวยๆเก็บไว้เล่นนะครับติดต่อครูพงษ์ได้เลยนะครับนี่ก็คือช็อตเด็ดกีฬามันๆนะครับ ที่ครูพงษ์นำมา แบ่งปันทุกท่านนะครับเราได้ฝึกคิดกัน2นาทีได้ฝึกคิดกันเล็กน้อยก็ยังดีนะครับดีกว่ารับชมสนุกอย่างเดียวนะครับอย่างน้อยเราได้ฝึกคิดพัฒนาฝีมือด้วยแล้วก็ได้ชมลีลาการเดินจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับสนุกมีความสุขนะครับตำแหน่งแบบนี้ นะครับ ครูพงษ์จะ นำตำแหน่งดีๆมาแบ่งปันนะครับมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมกันบ่อยๆนะครับ เพื่อจะ ได้เห็นแต้มหมากการบุกจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับแต้มดีๆแบบนี้หาชมได้ยากนะครับ แต้มที่สวยงามนะครับคือแต้มโยนโคนปาระเบิดเข้าไปให้เบี้ยกินนะครับแต้มแรกแต้มนี้สำคัญมากนะครับ จะเห็นว่าระดับสุดยอดเซียนต้องกล้าเล่นนะครับผมกล้าเล่นกล้าที่จะโยนหมากเข้าไปมีการคำนวณหมากที่แม่นยำชัดเจน นะครับจึง เป็นนักหมากรุกระดับสุดยอดเซียนแชมป์ประเทศไทยได้นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราเลยนะครับและที่สำคัญท่านอาจารย์นกกระจิบไม่ห่วงวิชาด้วยนะครับยังนำ บันทึกหมากที่ อาจารย์เล่นมาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้รับชมกันนะครับ ครูพงศ์ก็ถือได้ว่าเป็น น้องชายนะครับแล้วก็เป็น ลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งของอาจารย์นกกระจิบนะครับนำความรู้ดีๆมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านนะครับผม หวังว่า ทุกท่านจะมีความสุขนะครับสำหรับคลิปของช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนในคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับในช็อตเด็ดกีฬามันๆในคลิปต่อๆไปนะครับผม และคลิปอธิบายเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีครับ